สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม My Mesuan นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทดลองจุดไข่มังกรในน้ำนะครับ ซึ่งมันจะเป็นยังไงนะครับ ซึ่งถ้าเกิดเราจุดลงไปในน้ำแล้ว มันจะดับไหมหรือมันจะระเบิดในน้ำหรือว่ามันจะแบบแตกขึ้นในน้ำนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาทดลองดูนะครับ นี่นะครับไข่มังกรที่ผมจะมาทดลองดูในวันนี้นะครับเอาโอเคครับก่อนที่เราจะไปทดลองนะครับ ลองดูแม่น้ำที่ผมจะมาทดลองในวันนี้นะครับ ซึ่งแม่น้ำนี้นะครับ อย่าไปอะไรมากมายครับ มันก็เป็นน้ำที่ไม่สะอาดอะไรหรอกครับ ซึ่งเราจะดื่มกินหรืออะไรมันก็ไม่ได้อยู่แล้วแหละครับนี่ครับลองดูน้ำนี่ครับ นี่นะครับลองดูน้ำนี่ดีๆครับนี่ครับมันไม่ได้ใสแบบที่คิดนะครับ นี่ครับมันก็จะออกขุ่นๆขุ่นๆครับนี่ครับมันไม่ได้มีลำธารไหลลงมาอะไรเลยครับซึ่งมันเป็นแอ่งครับนี่นะครับ ซึ่งมันก็จะมีลูกยุงด้วยครับนี่นะครับ เราก็แค่จะมาทดลองดูนะครับนี่นะครับ ว้าวมันคงมันไม่เป็นอะไรหรอกครับ นั่นแหละครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองจุดดูนะครับ เอาโอเคครับนี่นะครับ ตอนนี้เรามีอยู่ในมือแล้วนะครับสองลูกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาจุดบนบกแบบธรรมดาดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ไข่มังกรนะครับ นี่นะครับ โอเคครับ เอาโอเคครับเริ่มจุดกันดูเลยครับ นี่นะครับ เราเริ่มจุดแล้วครับสองลูก เอาโอเคคว้างลงครับ นี่ลองดูครับลองดู อ่า อ่า มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ไข่มังกรนะครับ อ่า โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะลองจุดลงในน้ำนะครับ นี่ โอเคครับนี่ครับ แม่น้ำครับ ไม่ใช่แม่น้ำครับ แค่แบบแอ่งน้ำธรรมดานี่แหละครับโอเค เดี๋ยวเราจะจุดสองลูกนี้นะครับ บนน้ำนะครับ ดูกันว่ามันจะดับไหมนะครับ นี่นะครับ แค่จะลองจุดบนน้ำเฉยๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจุดเลยครับ แล้วก็รอดูนะครับ นี่หนึ่งลูกครับ เอามันตกลงไปในน้ำครับ ว้าว ว้าว สุดยอดไปเลยครับ มา มีอีกลูกหนึ่งครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองจุดอีกลูกหนึ่งครับ อ่าโอเคครับ ดูครับ ดูดูดู ดูดู โอ้โห สุดยอดไปเลยครับ ว้าว เอาโอเคครับตอนนี้เราก็ได้ลองจุดแบบบนน้ำเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นอะไรหรอกครับ ก็อย่ามาดราม่าผมเลยครับให้กำลังใจผมดีกว่าครับกดไลค์ครับ แล้วก็ติดตาม เฟชบุ๊กแฟนเฟจ ครับ นี่แหละครับอ่าโอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้มัดไว้แบบกับก้อนหินแล้วนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็มีสามลูก อันนี้ก็สองลูกนะครับ เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนผมจุดแล้วก็โยนลงใต้น้ำนะครับ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ เวลามันติดใต้น้ำนะครับ อ่าโอเคครับ ไปดูกัน อ่าโอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้แบบทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเพื่อนผม คนนี้เขาจะจุดแล้วนะครับ เขาชื่อพิชิตครับนี่นะครับ เดี๋ยวจุดลงใต้น้ำเลยครับ โอเคครับ มาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไง อ่าโอเคครับ มาดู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  ว้าว มันขึ้นยังไงล่ะครับ โอ้ผมนึกว่ามันจะดับดูดูดู การทดลองทางวิทยาศาสตร์ที่แบบโคตรเจ๋งครับดูดูดู อันนี้มันเป็นแบบ ว้าววงขึ้นแล้วครับ ว้าวผมคิดว่ามันจะดับครับ แต่มันไม่ดับครับ เอาโอเคครับเดี๋ยวตอนนี้เราจะจุดแบบสามลูกนะครับ เอาลองโชว์สามลูกดูหน่อยครับ นี่เห็นไหมครับนี่นะครับสามลูกนะครับเอาโอเคครับเดี๋ยวเราจะจุดแล้วก็โยนลงน้ำนี่นะครับ นี่นะครับ น้ำตื้นๆเองครับ นี่แหละ โอเคครับผม จุดเลยครับ โอ้ดูดูดูมันจะเป็นยังไงครับ ว้าว โอ้โหขึ้นเหมือนแบบ ระเบิดควันเลยครับโอ้โห ดูครับมันสุดยอดไปเลยครับ ว้าว โอ้โหดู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  ดูโอ้มันแบบเหม็นๆหน่อยนะครับนี่นะครับ โอ้โหผมนึกว่าแบบ มันจะยังไงล่ะครับนึกว่ามันลงน้ำแล้วมันจะไม่ติดครับดู โอ้โหสุดยอดไปเลยครับว้าว โอ้โหละเอียดหมดเลยครับดู ว้าวสุดยอดสุดยอด โอเคครับผม อ่าโอเคครับตอนนี้เราก็แบบทดลองเสร็จแล้วนะครับดูนะครับนี่ครับโอ้โหมันเขม่าดำมากเลยครับดูครับว้าวผมคิดว่าตอนแรกนะครับผมคิดว่าถ้ามันลงไปในน้ำแล้วผมคิดว่ามันดับแน่นอนครับมันจะไม่เหมือนระเบิดควันนะครับนี่นะครับซึ่งผมก็มีระเบิดควันในกระเป๋าเยอะแยะครับซึ่งกระเป๋านี้ผมสะพายอะไรเยอะแยะครับแต่มันไม่ได้มีสิ่งที่อันตรายอะไรนะครับนี่นะครับซึ่งผมก็มีระเบิดควันนะครับแต่ผมยังคิดไม่ออกครับว่าจะเอาระเบิดควันนี้ไปถ่ายคลิปอะไรดีแล้วสำหรับน้องๆหรือเพื่อนๆคนไหนนะครับที่รู้อยากจะให้ผมทำอะไรเกี่ยวกับระเบิดควันนี้นะครับคอมเมนต์มาใต้คลิปนะครับแต่ไข่มังกรนี้นะครับซึ่ง มันก็จุดในน้ำมันติดนะครับ ซึ่งมันเหม็นด้วยครับโอ้โหเหม็นมากทิ้งครับ ว้าวมือผมก็ดำครับ สุดยอด โอเคครับเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้คงไม่มีอะไรมากครับถ้าชอบก็กดไลค์ไว้ผมนะครับชอบมากก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูครับถ้าชอบมากๆมากก็กดติดตามผมที่ช่อง My Mesuan นะครับแล้วที่สำคัญอย่าลืมเข้าไปกดติดตามผมที่ Facebook Fanpage ด้วยนะครับ เอาละสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ว้าว ว้าย ว้าว เอา